มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบ cool ๆผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์ cool ๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็น หุ้นเล็กสเปคแรงในกลุ่มของสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับ หุ้น PATO ใน SET Index Thailand นะครับ หรือว่าบริษัท PATO Chemical Industry Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดย PATO นะครับ เป็นผู้นำเข้าผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายสารเคมีกำจัดศัตรูพืชสำเร็จรูปแบบ ที่สามารถแยกออกเป็นได้สองประเภทใหญ่ๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง รูปแบบ Technical Grade นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดที่มีความเข้มข้นสูงนะครับ ต้องนำมาผสมปรุงแต่งให้เป็นผลิตภัณฑ์ตามสูตรต่อไปนะครับ สอง ก็คือรูปแบบผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำใช้ได้ทันทีนะครับ การนำเข้าส่วนใหญ่จะเป็นทั้งของเหลวและของแข็งที่มีขนาด บรรจุใหญ่ ซึ่งการจำหน่ายต้องนำไปแบ่งบรรจุให้มีขนาดเล็กลงหรือว่าเป็น repackage นั่นเองนะครับผม โดยตัวงบการเงินนะครับ รายได้เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อเทียบ คิว สอง สองพันยี่สิบสอง กับ คิว สอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวกำไรลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวหนี้สิน ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวสินทรัพย์ ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ งบก็ดู สวยแต่ว่าก็ยังไม่แจ่มมากนะครับ ตัวกำไรไม่ค่อยดีมากนะครับทำให้ตัว พี อี โดดไปที่ ยี่สิบเก้า เท่าเกือบ สามสิบ เท่าเลยนะครับ ก็แปลผลได้ง่าย ราคานี้ตัวประมาณนี้ก็ลงทุนกัน ยี่สิบเก้า ปีคืนทุนนะครับ พี บี บี Book Value ก็ตึงๆอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า เท่าเลยครับ ก็บ่งชี้ได้ว่าถ้าเทียบ Asset ที่มีซื้อเข้าไปราคานี้ก็ได้แพงกว่าเจ้าของมัน สองจุดเก้า เกือบ สาม เท่าเลยนะครับ D ratio โดดเด่นนะครับ หนี้สินต่อทุนค่อนข้างน้อยนะครับ D ratio ถ้าน้อยกว่าหนึ่งก็ถือว่าดีมากในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อย แค่นี้ได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เท่าเท่านั้นก็ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับสำหรับหนี้สินต่อทุนนะครับ ดีมากนะครับ ตัวยิวปันผลมีมาให้ดีที่ สี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เพื่อใครสนใจ หุ้นเรื่องของเคมีภัณฑ์ ตัวสำเร็จรูปในการกำจัดศัตรูพืชก็ลองไปดูหุ้น PATO นะครับผมในเชิง วี ไอ แต่ถ้าเมื่อใดๆไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันเลยครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปนะครับ มี histogram สีแดง จมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ time frame month เพื่อนๆที่เล่น time frame month ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว time frame week ภาพระยะกลางนะครับ time frame week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสี line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำแต่ว่าแท่งสูงเริ่มกลายเป็นแท่งเตี้ยนะครับเขียวเข้มกลายเป็นเขียวอ่อนบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง Time Frame Week แต่เป็นขาขึ้นที่กำลังอ่อนแรงแล้วนะครับผมเพื่อนๆ Time Frame Week ก็ เตรียมตัวจดจดจ้องจ้อง observe ไว้นะครับ เมื่อไหร่ที่ MACD น้ำเงินตัดแดงลงปรากฏ histogram แดงแท่งแรกก็ขายได้เลยครับทางเทคนิคนะครับ ตอนนี้ก็โฮไว้ก่อนนะครับถ้าซื้อไปเขียวแท่งแรกแล้วนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสี line สีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะสั้น Time Frame Day เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนรอสัญญาณเข้าซื้อรอบใหม่จากสัญญาณ MACD น้ำเงินตัดแดงขึ้นนะครับ ปรากฏ histogram เป็นสีเขียวก็เป็นสัญญาณ buy ทางเทคนิคนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้ก็ออกอย่างเคร่งครัด ก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้น แล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ
สวัสดีครับ
มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ